6 ญาติที่คุณควรหลีกเลี่ยงหลังอายุ 60 ข้อที่ 5 น่าตกใจมาก เมื่อคุณอายุครบ 60 ปีชีวิตจะเปลี่ยนแปลงไปในหลายๆ ด้านตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมาคุณได้ทำงานหนักสร้างความสัมพันธ์เลี้ยงดูครอบครัว และเรียนรู้จากประสบการณ์มากมายนี่คือช่วงเวลาที่คุณควรให้ความสำคัญกับความสงบสุขความสุขและความสัมพันธ์ที่มีความหมาย อย่างไรก็ตามไม่ใช่ทุกความสัมพันธ์จะนำพาความสุขมาให้บางคน แม้แต่สมาชิกในครอบครัวอาจเป็นตัวดูดพลังงานสร้างความเครียด หรือแม้กระทั่งพยายามควบคุมคุณทั้งทางอารมณ์และการเงิน การหลีกเลี่ยงความสัมพันธ์ที่เป็นพิษหรือส่งผลลบไม่ได้หมายความว่าคุณไม่รักครอบครัว แต่หมายถึงคุณเลือกที่จะปกป้องความสุขและสุขภาพจิตของตัวเองการตั้งขอบเขตที่ชัดเจนจะช่วยให้ช่วงบั้นปลายชีวิตของคุณเต็มไปด้วยพลังบวกเป้าหมายที่มีความหมายและมิตรภาพที่แท้จริง นี่คือญาติ6ประเภทที่คุณควรพิจารณาหลีกเลี่ยงหลังอายุ 60 ปี และข้อที่ 5 อาจทำให้คุณตกใจอย่างคาดไม่ถึง 1. คนขี้บ่นเรื้อรัง คนประเภทนี้มักจะพบว่าตัวเองมีเรื่องน่าเศร้าอยู่เสมอไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตพวกเขาก็จะมุ่งเน้นไปที่เรื่องลบพวกเขาอาจบ่นเกี่ยวกับสุขภาพรัฐบาลปัญหาครอบครัวปัญหาการเงินหรือแม้แต่ความไม่สะดวกเล็กๆน้อยๆหากคุณเสนอวิธีแก้ปัญหาพวกเขาก็จะเพิกเฉยและยังคงระบายความคับข้องใจเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นพวกเขาอาจเริ่มบทสนทนาด้วยการถอนหายใจส่ายหัวอย่างไม่เห็นด้วยหรือจมดิ่งลงไปในเรื่องราวอันยาวนานาน่านเกี่ยวกับความโชคร้ายทั้งหมดที่พวกเขาเชื่อว่าเกิดขึ้นกับพวกเขาอาจเริ่มต้นด้วยการบ่นเกี่ยวกับสภาพอากาศ เช่นร้อนเกินไปหนาวเกินไปฤดูกาลไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วจากนั้นก็ค่อยๆบานปลายไปสู่การบ่นเกี่ยวกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกผู้คนเปลี่ยนแปลงไปในทางที่แย่ลงราคาสินค้าแพงเกินไปไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกต่อไป สุขภาพของพวกเขาเป็นหัวข้อสนทนาที่มักเกิดขึ้นบ่อยครั้งพวกเขาจะคุยยาวเกี่ยวกับการไปพบแพทย์ครั้งล่าสุดความเจ็บบอดทุกครั้งยาทุกชนิดที่ทานและการรักษาที่ไม่เคยดีพอหากเป็นหวัดเล็กน้อยพวกเขาจะทำให้ฟังดูเหมือนกำลังจะเสียยอชีวิตหากพวกเขามีอาการป่วยก็มักจะเป็นกรณีที่แย่ที่สุดเท่าที่จะนึกออกได้แม้กระทั่งเมื่อมีคนพยายามปลอบใจว่าพวกเขาสบายดีพวกเขาก็จะโต้กลับด้วยการบ่นใหม่โดยยืนกรานว่าสิ่งต่างๆกำลังแย่ลงไม่มีใครเข้าใจชีวิตไม่ยุติธรรมพวกเขาอาจเปรียบเทียบความทุกข์ของตนกับผู้อื่นโดยบอกเป็นนัยๆว่าปัญหาของพวกเขาใหญ่กว่าใครๆเมื่อเป็นเรื่องของปัญหาครอบครัวพวกเขาจะหาเรื่องมาวิพากษ์วิจารณ์พวกเขาอาจบ่นว่าลูกหรือหลานไม่ค่อยมาเยี่ยมบ่อยนักคนรุ่นใหม่ไม่มีความเคารพอีกต่อไปสิ่งต่างๆเคยแตกต่างไปจากเดิมพวกเขาจะเปรียบเทียบอดีตกับปัจจุบันในลักษณะที่แสดงให้เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างในปัจจุบันกำลังพังทลายและพวกเขาอาจถึงขั้นโทษคนอื่นด้วยซ้ำบางทีอาจบอกว่าพี่น้องลูกพี่ลูกน้องหรือแม้แต่คู่สมรสของพวกเขาต่างหากที่เป็นต้นเหตุของเรื่องที่เกิดขึ้นหากมีการรวมตัวกันพวกเขาอาจหยิบยกเรื่องเก่าๆขึ้นมาพูดเล่าถึงการโต้เถียงหรือความขัดแย้งในอดีตไม่สามารถละทิ้งสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อนหรือหลายทศวรรษก่อนได้เงินเป็นอีกหัวข้อหนึ่งที่พวกเขามักจะบ่นพวกเขาอาจพูดถึงว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีราคาแพงเพียงใดพวกเขาไม่มีเงินเพียงพอที่จะใช้ชีวิตอย่างสะดวกสบายเงินบำนาญหรือเงินออมของพวกเขาไม่เพียงพอแม้ว่าพวกเขาจะอยู่ในสถานะทางการเงินที่ค่อนข้างมั่นคง พวกเขาก็จะหาทางคร่ำครวญถึงสภาพเศรษฐกิจราคาสินค้าที่สูงขึ้นภาษีที่ไม่เป็นธรรมพวกเขารู้สึกว่าถูกเอาเปรียบพวกเขาอาจเปรียบเทียบสถานะทางการเงินของตนเองกับผู้อื่นแสดงความไม่พอใจต่อผู้ที่ดูเหมือนจะทำได้ดีกว่าหากพวกเขาเห็นใครสักคนในครอบครัวประสบความสำเร็จ พวกเขาอาจลดความสำคัญของมันลง โดยบอกเป็นนัยว่านั่นต้องเป็นเพราะโชคช่วยมากกว่าการทำงานหนักนอกเหนือจากการบ่นเรื่องส่วนตัวพวกเขามักจะมุ่งความสนใจไปที่โลกภายนอกพวกเขาจะพูดถึงเรื่องการเมือง ซึ่งโดยปกติแล้วมักจะพูดในลักษณะที่เต็มไปด้วยความหงุดหงิด พวกเขาอาจบ่นว่ารัฐบาลล้มเหลวสังคมล่มสลายสิ่งต่างๆ เคยดีขึ้นในอดีตอย่างไร พวกเขาอาจใช้เวลาหลายชั่วโมงในการดูรายงานข่าวเชิงลบจากนั้นก็พูดพาดหัวข่าวที่น่าตกใจซ้ำแล้วซ้ำเล่าให้ใครก็ตามที่ยินดีฟังหากมีใครพยายามเปลี่ยนหัวข้อสนทนาหรือเสนอมุมมองที่มองโลกในแง่ดีมากขึ้นพวกเขาจะปัดตกทันทีโดยโต้แย้งว่าสิ่งต่างๆเลวร้ายกว่าที่ใครจะคิด การใช้เวลาอยู่กับคนที่บ่นบ่อยๆ อาจทำให้พลังงานของคุณหมดไปเพราะความคิดเชิงลบของพวกเขามักจะแพร่กระจายไปเหมือนไวรัสแม้ว่าจะเป็นเรื่องปกติที่จะระบายความหงุดหงิดบ้างเป็นครั้งคราวว่าแต่คนคนนี้จะทำให้การสนทนาทุกครั้งกลายเป็นงานปาร์ตี้สงสารตัวเองการมีปฏิสัมพันธ์ที่มีความหมายกับพวกเขาจึงเป็นเรื่องยากเพราะทุกหัวข้อสนทนาจะวงเวียนอยู่กับความคับข้องใจของพวกเขาคุณอาจพบว่าตัวเองกลัวที่จะรับสายโทรศัพท์หลีกเลี่ยงการไปเยี่ยมเยียนหรือรู้สึกเหนื่อยล้าทางอารมณ์หลังจากใช้เวลาอยู่กับพวกเขา แม้ว่าคุณจะพยายามทำให้พวกเขามีกำลังใจพวกเขาก็จะโต้กลับด้วยการบ่นอีกครั้งราวกับว่าพวกเขาไม่อยากมีความสุขแต่ชอบที่จะอยู่ในสภาวะที่ไม่พอใจมากกว่าเมื่ออายุ 60 ปีคุณสมควรได้รับการอยู่รายล้อมไปด้วยผู้คนที่มอบความสุขและกำลังใจให้กับชีวิตของคุณคุณไม่จำเป็นต้องจมอยู่กับความคิดลบๆของคนอื่นคุณใช้เวลาหลายสิบปีในการทำงานเผชิญกับความท้าทายและเรียนรู้บทเรียนชีวิตตอนนี้คือเวลาที่จะค้นหาความสงบสุขสนทนาอย่างมีสาระและโอบรับความสวยงามของแต่ละวัน หากญาติของคุณบ่นถึงคุณอยู่ตลอดเวลาและปฏิเสธที่จะมองเห็นสิ่งดีๆในชีวิตอาจถึงเวลาที่คุณต้องจำกัดการโต้ตอบกับพวกเขาแทนที่จะจมอยู่กับความคิดลบๆซ้ำแล้วซ้ำเล่าให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ที่สร้างความอบอุ่นความคิดบวกและเสียงหัวเราะให้กับชีวิตของคุณ 2. ผู้เกาะกินครอบครัวญาติพี่น้องที่ดูเหมือนจะมีปัญหาเรื่องเงินอยู่เสมอแต่ไม่เคยรับผิดชอบต่อสถานการณ์ของตนเองเลยพวกเขาอาจขอกู้เงินคาดหวังให้คุณช่วยจ่ายค่าใช้จ่ายหรือทำให้คุณรู้สึกผิดที่ยอมช่วยเหลือทางการเงินในตอนแรกพวกเขาอาจดูเหมือนต้องการความช่วยเหลือจริงๆและด้วยความใจดีคุณอาจช่วยพวกเขาไปหนึ่งหรือสองครั้งแต่เมื่อเวลาผ่านไปคุณจะสังเกตเห็นรูปแบบหนึ่งพวกเขาไม่เคยพยายามปรับปรุงสถานการณ์ของตนเองเลยไม่ว่าพวกเขาจะได้รับความช่วยเหลือมากเพียงใดพวกเขาก็ยังคงประสบปัญหาทางการเงินเช่นเดิมต้องการ เงินเพิ่มอีกนิดหน่อยเสมอเพื่อให้ผ่านพ้นไปได้ บางทีพวกเขาอาจมีนิสัยใช้จ่ายไม่ดีซื้อของที่ตัวเองจ่ายไม่ไหวอยู่ตลอดเวลาแต่กลับทำตัวราวกับว่ากำลังดิ้นรนเพื่อให้พอมีพอกินพวกเขาอาจใช้เงินไปกับสิ่งฟุ่มเฟือยเช่นอุปกรณ์ราคาแพงออกไปกินข้าวนอกบ้านบ่อยๆไปเที่ยวพักร้อนตามอารมณ์ในขณะที่ยังอ้างว่าจ่ายบิลไม่ได้พวกเขาอาจปฏิเสธที่จะทำงานหนักหรือปฏิเสธโอกาสในการทำงานโดยหาข้ออ้างว่าทำไมหางานทำไม่ได้หรือรักษางานไม่ได้อยู่เสมอบางคนเชื่อว่าสมาชิกในครอบครัวควรสนับสนุนพวกเขาอย่างไม่มีกำหนดโดยมองว่าความช่วยเหลือทางการเงินเป็นสิ่งที่พวกเขามีสิทธิ์ได้รับมากกว่าสิ่งที่ได้รับด้วยความเอื้อเฟื้อ หากคุณเคยใจกว้างทางการเงินกับพวกเขาในอดีตพวกเขาอาจรู้สึกว่าคุณมีสิทธิ์ได้รับความช่วยเหลือจากคุณด้วยซ้ำครั้งแรกที่พวกเขาขอสินเชื่อพวกเขาสัญญาว่าจะชำระคืนให้โดยเร็วแต่แล้วพวกเขาก็ไม่ทำพวกเขาอาจหลีกเลี่ยงที่จะพูดถึงเรื่องนี้โดยหวังว่าคุณจะลืมเมื่อคุณเตือนพวกเขาพวกเขาจะอ้างข้อแก้ตัวเช่นค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดโชคร้ายวิกฤตทางการเงินใหม่ๆพวกเขาให้คำมั่นกับคุณว่าจะชำระคืนให้คุณเร็วๆนี้แต่ดูเหมือนว่าวันนั้นจะไม่เคยมาถึงและก่อนที่คุณจะรู้ตัวพวกเขาก็ขอเงินเพิ่มคนเกาะกินในครอบครัวบางคนเป็นพวกที่คอยบงการผู้อื่นอย่างชำนาญพวกเขารู้วิธีเล่นกับอารมณ์ของคุณใช้ความรู้สึกผิดหรือความเห็นอกเห็นใจเพื่อให้ได้สิ่งที่พวกเขาต้องการพวกเขาอาจเตือนคุณถึงช่วงเวลาที่คุณเคยช่วยเหลือพวกเขามาก่อนโดยในว่าการหยุดทำตอนนี้คงเป็นเรื่องไร้หัวใจพวกเขาอาจพูดถึงภาระหน้าที่ในครอบครัวในอดีตโดยแนะนำว่าครอบครัวควรช่วยเหลือครอบครัวเสมอแม้ว่าพวกเขาจะไม่เคยตอบแทนเมื่อคุณต้องการสิ่งตอบแทนใดๆหากคุณพยายามกำหนดขอบเขตพวกเขาอาจตอบสนองด้วยความโกรธทำให้คุณรู้สึกว่าเป็นคนไม่ดีที่ปฏิเสธในงานสังสรรค์ของครอบครัวพวกเขาอาจทิ้งปมปัญหาทางการเงินไว้โดยหวังว่าจะมีใครสักคนบางทีอาจเป็นคุณเสนอตัวเข้ามาแก้ไขปัญหาพวกเขาอาจพูดเกินจริงเกี่ยวกับปัญหาของตนเองโดยทำให้ตนเองดูเหมือนเป็นเหยื่อของระบบที่ไม่ยุติธรรมโชคร้ายหรือความล้มเหลวของผู้อื่นพวกเขาแทบจะไม่เคยรับผิดชอบต่อการตัดสินจัดทางการเงินของตนเองแต่กลับโยนความผิดให้กับปัจจัยภายนอกแทนหากพวกเขามีประวัติความไม่รับผิดชอบทางการเงินพวกเขามักจะปฏิเสธที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมของตนเองโดยคาดหวังให้ผู้อื่นช่วยเหลือพวกเขาครั้งแล้วครั้งเล่าเมื่อคุณอายุมากขึ้นความมั่นคงทางการเงินจะกลายเป็นสิ่งสำคัญกว่าที่เคยไม่ว่าคุณจะเกษียณหรือยังทำงานอยู่คุณต้องใส่ใจเรื่องการออมและการลงทุนของคุณคุณไม่ควรต้องเครียดเรื่องเงินในช่วงบั้นปลายชีวิตเพราะความไม่รับผิดชอบของผู้อื่นคุณทำงานหนักเพื่อสร้างความมั่นคงทางการเงินและการปกป้องความมั่นคงทางการเงินนั้นเป็นสิ่งสำคัญหากญาติของคุณคอยก่อกินความเอื้อเฟื้อของคุณอยู่ตลอดเวลาโดยไม่พยายามปรับปรุงสถานการณ์ของพวกเขาเลยถึงเวลาแล้วที่จะต้องพิจารณาความช่วยเหลือของคุณใหม่การช่วยเหลือผู้ที่ต้องการความช่วยเหลืออย่างแท้จริงนั้นน่าชื่นชมและแน่นอนว่าครอบครัวควรช่วยเหลือซึ่งกันและกันในช่วงเวลาที่ยากลำบากแต่การช่วยเหลือผู้ที่กำลังดิ้นรนอย่างแท้จริงกับการช่วยเหลือผู้ที่ปฏิเสธที่จะรับผิดชอบต่อชีวิตของตนเองนั้นมีความแตกต่างกันการสนับสนุนผู้ที่คอยเกาะกินครอบครัวอย่างต่อเนื่องจะส่งผลเสียต่อคุณในระยะยาวซึ่งจะทำให้เงินของคุณหมดลงและเพิ่มความเครียดที่ไม่จำเป็นให้กับชีวิตของคุณ การกำหนดขอบเขตทางการเงินเป็นสิ่งสำคัญแม้ว่าจะรู้สึกไม่สบายใจก็ตามการปฏิเสธไม่ได้ทำให้คุณเป็นคนเลวแต่หมายความว่าคุณเคารพตัวเองและอนาคตทางการเงินของคุณหากคุณต้องช่วยเหลือให้พิจารณาให้ความช่วยเหลือที่ไม่ใช่ทางการเงินเช่นคำแนะนำในการจัดการเงินช่วยหางานให้พวกเขาหรือแนะนำแหล่งข้อมูลที่สามารถปรับปรุงสถานการณ์ทางการเงินของพวกเขาได้อย่างแท้จริงหากพวกเขาปฏิเสธแนวทางแก้ไขเหล่านี้และขอเพียงเงินช่วยเหลือเท่านั้นแสดงว่าพวกเขาไม่ได้สนใจที่จะเปลี่ยนแปลงพวกเขาต้องการทางออกที่ง่ายดายด้วยค่าใช้จ่ายของคุณเท่านั้น เมื่ออายุ 60 ปีขึ้นไปคุณควรเน้นที่การใช้ชีวิตอย่างมีความสุขวางแผนเกษียณและรักษาความสงบในจิตใจคุณทำงานหนักมาตลอดชีวิตและสมควรได้รับความมั่นคงทางการเงินโดยไม่ต้องแบกรับภาระจากญาติที่มองว่าคุณเป็นธนาคารส่วนตัวของพวกเขาสิ่งที่ดีที่สุดที่คุณทำได้คือรู้จักยอมรับเมื่อถึงเวลาที่เพียงพอยืนหยัดในการตัดสินใจและปกป้องอนาคตของคุณ 3. แม่เหล็กแห่งละครพิษญาติบางคนชอบสร้างความขัดแย้งและความวุ่นวายพวกเขาชอบก่อเรื่องนินทาคนอื่นและสร้างเรื่องวุ่นวายโดยไม่จำเป็นพวกเขามักจะปล่อยข่าวลือยุยงให้สมาชิกในครอบครัวทะเลาะกันหรือหยิบยกเรื่องขัดแย้งในอดีตขึ้นมาพูดเพียงเพื่อสร้างความตึงเครียดคำพูดของพวกเขามักเต็มไปด้วยความจริงครึ่งเดียวการพูดเกินจริงและการหลอกลวงที่ออกแบบมาเพื่อทำให้ทุกคนรู้สึกเครียดคุณอาจสังเกตได้ว่าเมื่อใดก็ตามที่คุณใช้เวลาอยู่กับพวกเขาคุณจะรู้สึกหมดแรงวิตกกังวลหรือหงุดหงิดราวกับว่าการมีอยู่ของพวกเขาทำให้เกิดเมฆพายุที่มองไม่เห็นซึ่งปกคลุมทุกการโต้ตอบพวกเขาไม่ได้พูดคุยอย่างมีสาระแต่พวกเขาชอบสร้างความวุ่นวายโดยอาศัยปฏิกิริยาของคนรอบข้างพวกเขาอาจโทรหาคุณเพียงเพื่อแบ่งปันเรื่องนินทาล่าสุดในครอบครัวซึ่งลากคุณเข้าสู่ความขัดแย้งที่ไม่เกี่ยวข้องกับคุณหากคุณพยายามมาวางตัวเป็นกลางพวกเขาจะกดดันคุณมากขึ้นพยายามบังคับให้คุณเลือกข้างหากคุณให้คำแนะนำหรือเสนอแนวทางแก้ไขพวกเขาจะปฏิเสธเพราะจริงๆแล้วพวกเขาไม่ต้องการการแก้ปัญหาพวกเขาต้องการดราม่าต่อเนื่องและต้องการให้คุณมีส่วนร่วม บุคคลเหล่านี้ยังมีวิธีการบิดเบือนคำพูดและแกล้งทำเป็นเหยื่อหากคุณเคยเผชิญหน้ากับพวกเขาเกี่ยวกับพฤติกรรมของพวกเขาพวกเขาจะทำตัวราวกับว่าพวกเขาถูกโจมตีอย่างไม่ยุติธรรมพวกเขาอาจพูดอะไรทำนองว่าฉันแค่พยายามช่วยหรือฉันไม่เชื่อเลยว่าคุณจะคิดแบบนั้นกับฉันทำให้คุณสงสัยว่าคุณเป็นคนผิดหรือเปล่าในความเป็นจริงพวกเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญในการจัดการทางอารมณ์โดยใช้ความรู้สึกผิดและโทษคนอื่นเพื่อให้คนอื่นติดอยู่ในใยแห่งความผิดปกติเมื่ออายุ 60 ปีคุณไม่ควรเสียเวลาไปกับการจัดการกับเรื่องดราม่าในครอบครัวที่ไม่จำเป็นความเป็นอยู่ที่ดีของคุณสำคัญกว่าการมีความสัมพันธ์ที่เป็นพิษช่วงวัยนี้ของชีวิตควรเป็นช่วงที่คุณจะได้เพลิดเพลินไปกับความสงบสุขชื่นชมความสัมพันธ์ที่มีความหมายและมุ่งเน้นไปที่สิ่งที่สำคัญอย่างแท้จริงไม่มีเหตุผลที่จะต้องใช้เวลาอันล้ำค่าของคุณไปกับความเครียดและความวุ่นวายที่ไม่จำเป็นหากญาติของคุณคอยลากคุณเข้าไปในใยแห่งการนินทาและความขัดแย้งอยู่เสมอสิ่งที่ดีที่สุดที่คุณทำได้คือสร้างระยะห่างจากคนอื่นกำหนดขอบเขตที่ชัดเจนหลีกเลี่ยงการสนทนาเกี่ยวกับเรื่องดราม่าปฏิเสธที่จะเป็นผู้ส่งสารความขัดแย้งและเปลี่ยนหัวข้อสนทนาอย่างสุภาพเมื่อพวกเขาเริ่มปลุกปั่นความคิดเชิงลบหากจำเป็นให้จำกัดเวลาของคุณกับพวกเขาโดยสิ้นเชิง ล้อมรอบตัวคุณด้วยผู้คนที่นำความคิดเชิงบวกและความสามัคคีมาสู่ชีวิตของคุณไม่ใช่ผู้คนที่เจริญเติบโตจากความวุ่นวายความสัมพันธ์ที่แท้จริงสร้างขึ้นจากความรักความเคารพและการสนับสนุนซึ่งกันและกันไม่ใช่จากการนินทาและการจัดการที่เป็นพิษใช้เวลาของคุณกับครอบครัวและเพื่อนที่ทำให้คุณมีความสุขให้กำลังใจคุณและสนับสนุนให้คุณใช้ชีวิตอย่างสงบสุขและรู้สึกขอบคุณความสุขและสุขภาพทางอารมณ์ของคุณมีค่าเกินกว่าที่จะเสียสละเพื่อเรื่องดราม่าของคนอื่น 4. คนที่ชอบวิจารณ์คนอื่นจนเกินเหตุ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรญาติคนนี้ก็จะหาทางวิจารณ์คุณเสมอพวกเขาทำเหมือนว่าพวกเขามีคำตอบทุกอย่างและเชื่อว่าเป็นหน้าที่ของพวกเขาที่จะชี้ให้เห็นข้อบกพร่องในชีวิตของคุณทุกประการ ไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์การเลือกหรือพฤติกรรมพวกเขาไม่เคยพลาดโอกาสที่จะตัดสินพวกเขาเสนอความคิดเห็นโดยไม่ได้รับการร้องขอซึ่งมักจะปลอมตัวเป็นคำแนะนำแต่คำพูดของพวกเขากลับสร้างผลเสียมากกว่าผลดี บางทีพวกเขาอาจวิจารณ์รูปลักษณ์ของคุณอยู่ตลอดเวลา ข้าวหลามตัดสีน้ำมันขนาดเล็กคุณน้ำหนักขึ้นนะไม่ใช่เหรอข้าวหลามตัดสีน้ำมันขนาดเล็กคุณควรย้อมผมนะช่วงนี้คุณดูแก่ลงนะข้าวหลามตัดสีน้ำมันขนาดเล็กทำไมคุณไม่แต่งตัวให้เหมือนคนอื่นมากกว่านี้ล่ะหรือบางทีพวกเขาอาจวิจารณ์การเลือกในชีวิตของคุณ ข้าวหลามตัดสีน้ำมันขนาดเล็กทำไมคุณถึงเดินทางบ่อยจังคุณควรเก็บเงินไว้นะข้าวหลามตัดสีน้ำมันขนาดเล็กคุณแน่ใจแล้วเหรอว่าคุณควรเกษียณตอนนี้คุณอาจจะเสียใจก็ได้ข้าวหลามตัดสีน้ำมันขนาดเล็กคุณควรใช้เวลาอยู่กับหลานๆของคุณให้มากขึ้นแทนที่จะทำกิจกรรมอดิเรกคำพูดเหล่านี้อาจดูไม่สำคัญแต่เมื่อเวลาผ่านไปมันกลับกลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นแทนที่จะให้กำลังใจหรือเคารพการตัดสินใจของคุณญาติคนนี้กลับทำให้คุณรู้สึกเมื่ออนถูกประเมินอยู่ตลอดเวลาพวกเขาไม่ยอมรับความสำเร็จหรือภูมิปัญญาที่คุณได้รับมาตลอดหลายปีกลับทำตัวราวกับว่าคุณไม่สามารถตัดสินใจเองได้ปัญหาของญาติที่คอยวิจารณ์คุณมากเกินไปก็คือพวกเขาแทบจะไม่เคยให้คำแนะนำที่สร้างสรรค์เลยพวกเขาแค่คอยตำหนิคุณพวกเขาจับผิดและตัดสินโดยไม่คำนึงถึงความรู้สึกของคุณหรือภาพรวมของชีวิตคุณหากคุณรู้สึกไม่สบายใจหรือขอให้พวกเขาหยุดพวกเขาอาจปัดตกไปโดยบอกว่าฉันแค่พยายามช่วยหรือฉันพูดแบบนี้เพราะเป็นห่วงแต่การดูแลที่แท้จริงต้องอาศัยความเคารพและการสนับสนุนไม่ใช่การตัดสินอย่างต่อเนื่องเมื่อเวลาผ่านไปคำพูดของพวกเขาอาจบั่นทอนความนับถือตนเองของคุณคุณอาจเริ่มตั้งคำถามกับทางเลือกของคุณหรือรู้สึกไม่มั่นใจในสิ่งที่คุณเคยมั่นใจมาก่อนพลวัตที่เป็นพิษนี้จะทำให้คุณหมดพลังทำให้คุณรู้สึกไม่เพียงพอแทนที่จะรู้สึกมีอำนาจเหตุใดคุณจึงควรจำกัดเวลาอยู่กับญาติที่ตำหนิคุณมากเกินไป เมื่ออายุ 60 ปีคุณมีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิตตามเงื่อนไขของคุณเองคุณทำงานหนักได้รับความรู้และได้รับอิสระในการตัดสินใจด้วยตัวเองโดยไม่ต้องขอความเห็นชอบจากผู้อื่นคุณไม่ควรเสียเวลาไปกับการแก้ตัวกับคนที่ไม่ยอมเคารพการตัดสินใจของคุณแทนที่จะปล่อยให้คำพูดของพวกเขาส่งผลต่อคุณจงตระหนักว่าการวิพากษ์วิจารณ์อย่างต่อเนื่องของพวกเขามักเกิดจากความไม่มั่นคงในตัวเองของพวกเขาเองคนที่ไม่พอใจกับตัวเองมักจะแสดงด้านลบต่อผู้อื่นนั่นเป็นภาระของพวกเขาที่ต้องแบกรับไม่ใช่ของคุณ หากญาติทำให้คุณรู้สึกไม่ดีพอหรือถูกตัดสินอยู่เสมอควรจำกัดการโต้ตอบของคุณกับพวกเขาคุณไม่จำเป็นต้องตัดขาดพวกเขาโดยสิ้นเชิงแต่คุณสามารถเลือกที่จะโต้ตอบกับพวกเขาตามเงื่อนไขของคุณเองได้หากพวกเขาเริ่มวิจารณ์คุณให้เปลี่ยนหัวข้อสนทนาหรือแสดงออกอย่างใจเย็นว่าคุณพอใจกับทางเลือกของคุณและไม่ต้องการคำแนะนำจากพวกเขาหากพวกเขายังคงทำต่อไปให้ถอยห่างจากตัวเองและใช้เวลาไปกับความสัมพันธ์ที่นำความสุขกำลังใจและความคิดเชิงบวกมาสู่ชีวิตของคุณในช่วงนี้ของชีวิตทุกช่วงเวลาล้วนมีค่าจงรายล้อมตัวคุณด้วยคนที่ให้กำลังใจคุณเคารพการตัดสินใจของคุณและเฉลิมฉลองการเดินทางของคุณคุณสมควรได้รับสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิตอย่างมั่นใจปราศจากการตัดสินและความคิดเชิงลบที่ไม่จำเป็น 5. พี่น้องที่อิจฉาและแข่งขันกันน่าตกใจ การแย่งชิงดีระหว่างพี่น้องเป็นสิ่งที่เรามักจะพบเจอในวัยเด็กแต่ไม่ได้หายไปเสมอไปเมื่อเราโตขึ้นในบางกรณีพี่น้องอาจมีความเครียดแค้นเมื่อโตเป็นผู้ใหญ่พวกเขาอาจเปรียบเทียบความสำเร็จของตนเองกับความสำเร็จของคุณลดความสำคัญของความสำเร็จของคุณหรืออาจถึงขั้นมีความสุขกับความยากลำบากของคุณก็ได้บางทีคุณอาจทำงานหนักและมีเสถียรภาพทางการเงินในขณะที่พวกเขาต้องดิ้นรนกับเงินบางทีความสัมพันธ์ของคุณอาจจะดีกว่าของพวกเขาหรืออาจเป็นเพราะว่าคุณมีความสุขและสมหวังในระดับที่พวกเขาแอบอิจฉาพี่น้องที่อิจฉามักจะปกปิดความเครียดแค้นของตนด้วยวิธีที่แยบยล ข้าวหลามตัดสีน้ำมันขนาดเล็กพวกเขาจะแสดงท่าทีไม่สนใจเมื่อคุณบอกข่าวดี ข้าวหลามตัดสีน้ำมันขนาดเล็กพวกเขาพยายามเอาชนะคุณในการสนทนาเสมอ ข้าวหลามตัดสีน้ำมันขนาดเล็กพวกเขาปัดความสำเร็จของคุณว่าเป็นโชคหรือไม่ใช่เรื่องใหญ่ข้าวหลามตัดสีน้ำมันขนาดเล็กพวกเขาหยิบยกข้อผิดพลาดในอดีตของคุณขึ้นมาพูดเพื่อไม่ให้คุณรู้สึกภาคภูมิใจความสัมพันธ์ประเภทนี้อาจทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้าทางอารมณ์ได้คุณอาจพบว่าตัวเองต้องระมัดระวังพยายามหลีกเลี่ยงความขัดแย้งหรือแสร้งทำเป็นว่าประสบความสำเร็จน้อยกว่าเพียงเพื่อรักษาความสงบสุขแต่คุณไม่ควรต้องลดทอนแสงสว่างของตัวเองลงเพื่อความสบายใจของผู้อื่นหากความอิจฉาริษยาและการแข่งขันของพี่น้องทำให้คุณเครียดคุณก็ควรถอยออกมาและสร้างพื้นที่ให้ตัวเองบ้าง 6. ญาติที่ขาดความเอาใจใส่ ญาติที่ขาดความเอาใจใส่คือสมาชิกในครอบครัวที่ไม่เคยพยายามติดต่อหาเลยพวกเขาไม่ติดต่อไม่โทรหาและไม่มีเวลาให้คุณเลยเว้นแต่ว่าพวกเขาต้องการบางอย่างเมื่อคุณติดต่อหาพวกเขาก็จะตอบกลับมาด้วยความเฉยเมยหรืออ้างเหตุผลคลุมเครือว่ายุ่งเกินไปพวกเขาอาจสัญญาว่าจะติดต่อกลับในเร็วๆนี้แต่ไม่ค่อยมีวันนั้นในการรวมตัวของครอบครัวพวกเขาดูห่างเหินไม่สนใจหรือยุ่งวุ่นวายในขณะที่คนอื่นนึกถึงเรื่องราวในอดีตและแบ่งปันกันพวกเขากลับมีส่วนร่วมในการสนทนาเพียงเล็กน้อยหากคุณถามว่าพวกเขาเป็นอย่างไรบ้างพวกเขาก็จะตอบสั้นๆแบบผิวเผินที่ไม่เชิญชวนให้พูดคุยกันต่อคุณอาจรู้สึกว่าพวกเขาแค่รอให้การสนทนาจบลงเพื่อจะได้เดินหน้าต่อไป บางครั้งญาติที่ขาดความเอาใจใส่จะอ้างว่าพวกเขาไม่เก่งเรื่องการติดต่อกัน ราวกับว่าความสัมพันธ์ยังคงดำเนินไปแต่ความสัมพันธ์ต้องการความพยายามจากทั้งสองฝ่ายหากคุณเป็นคนติดต่อเช็คสถานะจำวันเกิด และวางแผนอยู่เสมอทั้งที่พวกเขาแทบจะไม่ได้พยายามอะไรเลยนั่นเป็นสัญญาณชัดเจนว่าความสัมพันธ์นั้นเป็นแบบฝ่ายเดียว ที่ยากกว่านั้นคือญาติบางคนปรากฏตัวก็ต่อเมื่อพวกเขาต้องการบางอย่างเท่านั้นพวกเขาอาจโทรมาหาอย่างกระทันหันหลังจากที่เงียบมานานหลายเดือนโดยฟังดูอบอุ่นและสนใจเป็นพิเศษเพียงเพื่อการสนทนาจะนำไปสู่ความช่วยเหลือคำขอทางการเงินหรือความต้องการการสนับสนุนทางอารมณ์เมื่อพวกเขาได้สิ่งที่ต้องการแล้วพวกเขาก็จะหายไปอีกจนกว่าจะถึงเวลาที่พวกเขาต้องการบางอย่างอีกครั้ง ในช่วงวัยนี้ความสัมพันธ์ควรเป็นเรื่องของการดูแลและสนับสนุนซึ่งกันและกันคุณใช้เวลาหลายปีในการสร้างความสัมพันธ์การดูแลผู้อื่นและการลงทุนกับผู้คนตอนนี้คุณควรใช้เวลาและพลังงานกับคนที่เห็นคุณค่าในตัวคุณจริงๆไม่ใช่กับคนที่ปรากฏตัวเมื่อสะดวกสำหรับพวกเขาเท่านั้นคุณอาจรู้สึกเจ็บปวดเมื่อรู้ว่าคนที่คุณห่วงใยไม่ได้ตอบแทนความพยายามของคุณคุณอาจรู้สึกผิดหวังหงุดหงิดหรือแม้กระทั่งรู้สึกผิดที่ต้องการถอยห่างแต่ความจริงก็คือคุณไม่ได้รับผิดชอบในการรักษาความสัมพันธ์เพียงลำพังหากใครแสดงท่าทีไม่สนใจหรือไม่สนใจอย่างต่อเนื่องนั่นหมายความว่าเขากำลังเลือกและคุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกเช่นกันนั่นคือการจัดลำดับความสำคัญของความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณมีความสุขความรักและความผูกพันการให้ความสำคัญกับคนที่เห็นคุณค่าในตัวคุณอย่างแท้จริงไม่ว่าจะเป็นสมาชิกในครอบครัวเพื่อนเก่าหรือแม้แต่คนรู้จักใหม่จะทำให้ชีวิตของคุณสมบูรณ์ยิ่งขึ้นไม่สายเกินไปที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่มีความหมายกับคนที่ชื่นชมและเคารพคุณล้อมรอบตัวคุณด้วยคนที่คอยติดตามคอยรับฟังและพยายามที่จะอยู่ร่วมกับคุณ ชีวิตสั้นเกินกว่าจะลงทุนเวลาไปกับความสัมพันธ์ที่ไม่สมดุลแทนที่จะหมกมุ่นอยู่กับสิ่งที่ขาดหายไปให้มุ่งเน้นไปที่ความสัมพันธ์ที่มอบความอบอุ่นความสุขและความสมหวังปล่อยวางภาระทางอารมณ์ในการไล่ตามความสนใจของใครสักคนลงทุนกับคนที่เห็นคุณค่าในตัวคุณชื่นชมการมีอยู่ของคุณและเดินเคียงข้างคุณในเส้นทางชีวิตที่สวยงามนี้ ความคิดสุดท้าย ปกป้องความสงบสุขของคุณเมื่อคุณเข้าสู่บทใหม่ของชีวิตสิ่งสำคัญคือต้องให้ความสำคัญกับความสุขสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีทางอารมณ์ของคุณแม้ว่าความผูกพันในครอบครัวจะมีค่าแต่ความสัมพันธ์ทั้งหมดก็ไม่คุ้มค่าที่จะรักษาไว้โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากความสัมพันธ์เหล่านั้นก่อให้เกิดผลเสียมากกว่าผลดีการหลีกเลี่ยงญาติที่เป็นพิษไม่ได้หมายความว่าคุณไม่รักพวกเขาแต่หมายความว่าคุณรักตัวเองมากพอที่จะปกป้องความสงบสุขของคุณจงรายล้อมตัวคุณด้วยคนที่ให้กำลังใจและสนับสนุนคุณการกำหนดขอบเขตและเลือกความสัมพันธ์อย่างชาญฉลาดจะทำให้คุณมีอายุ 60 ปีขึ้นไปเป็นปีที่ดีที่สุดในชีวิตคุณเคยพบกับญาติประเภทนี้หรือไม่คุณจัดการกับพวกเขาอย่างไรบอกฉันในความคิดเห็นด้านล่าง